วันนี้เวลา 16:32 นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีหญิงคุณหญิงปภัสสร วัชรหทัยพัทธ์เป็นผู้แทนพระองค์ ไปยังวัดไผ่ล้อม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ในพิธียกช่อฟ้าพระวิหารพระพุทธเมตตาประทานพร ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เสด็จไปทรงวางศิลาฤกษ์พระวิหารพระพุทธเมตตาประทานพร และทรงหล่อพระพุทธเมตตาประทานพร พระประธานพระประจำพระวิหารส่วนพระเพลาเมื่อปี 2554 พระวิหารพระพุทธเมตตาประทานพรเป็นสถาปัตยกรรมไทยประยุกต์ ตัวพระวิหารมียอดทรงมณฑปเป็นเอกลักษณ์ของสถาปัตยกรรมไทยชั้นสูง หลังคาเป็นแบบจัตุรมุขซ้อนสองชั้น แสดงถึงความสง่างามและมิติทางศิลปะอย่างลงตัว ภายในตกแต่งอย่างวิจิตรงดงาม เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธเมตตาประทานพร มีขนาดหน้าตักกว้าง 5 เมตร สูง 7 เมตร เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ที่พุทธศาสนิกชนให้ความเคารพศรัทธา โดยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เสด็จไปทรงเป็นประธานหล่อพระพุทธเมตตาประทานพร ส่วนพระอุระด้วย วัดไผ่ล้อมสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช เมื่อปี 2393 ต่อมาในปี 2543 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานวิสุงคามสีมา และได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงตัดหวายลูกนิมิต และทรงประกอบพิธีผูกพัทธสีมา ณ อุโบสถเฉลิมพระเกียรติเมื่อปี 2545 ทั้งยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณและพระกรุณาธิคุณจากพระบรมวงศานุวงศ์มาโดยตลอด ทางวัดยังได้จัดตั้งโรงเรียนพระปริยัติธรรม จัดกิจกรรมและโครงการต่างๆ เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ด้อยโอกาส ผู้ประสบภัย และจัดพิธีฌาปนกิจศพโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ติดเชื้อโรคโควิด -19 นับได้ว่าวัดไผ่ล้อมเป็นศูนย์กลางแห่งการพัฒนาที่ครอบคลุมในทุกด้าน ทางด้านการศึกษา คุณธรรมจริยธรรม การพัฒนาสภาพแวดล้อม และการช่วยเหลือสังคม เป็นแบบอย่างที่ดีและสมควรได้รับการยกย่องในฐานะวัดพัฒนาตัวอย่าง โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ยกฐานะวัดไผ่ล้อมขึ้นเป็นพระอารามหลวง เมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2568 จากนั้นผู้แทนพระองค์เปิดแพรคลุมป้ายอาคารศูนย์ไตเทียมวัดไผ่ล้อมพระอารามหลวงจังหวัดนครปฐมซึ่งวัดไผ่ล้อมโดยพระครูปลัดสิทธิวัฒน์เจ้าอาวาสร่วมกับคณะศิษยานุศิษย์จัดสร้างขึ้นในปี 2568 ผู้ช่วยเหลือประชาชนที่ป่วยเป็นโรคไตซึ่งจะเริ่มให้บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมล้างไตทางช่องท้องระยะที่ 1 ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2568 ถึง 30 กันยายน 2570 จำนวน 24 เครื่องและระยะที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2570 อีก 36 เครื่อง รวม 60 เครื่อง ทั้งนี้ยังเป็นสาขาของโรงพยาบาลนครปฐมโดยให้บริการประชาชนในการเจาะเลือดตรวจเบาหวานวัดความดันและรักษาโรคไตเพื่อลดความแออัดและลดเวลาการรอคอยของผู้ป่วยโรคไตของโรงพยาบาลนครปฐมเพื่อให้ผู้ป่วยโรคไตมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น